สวัสดีครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของการจัดชีตแล้วก็การปริ้น นะครับ วิธีการทำยังไงนะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เราไปที่ Project Browser ที่ชีตคลิกขวาแล้วก็ New Sheet แล้วก็เลือกชีตที่ต้องการ ในที่นี้ผมจะเลือก A3 หากไม่มีชีตที่ต้องการนะครับ ให้กดโหลด แล้วก็ไปเลือกที่โฟลเดอร์ Title Block ตัวนี้นะครับ เลือกกระดาษที่ต้องการมาเลย ในที่นี้ผมเลือก A3 แล้วก็กดโอเค โปรแกรมจะสร้างชีตมาให้ มาดูที่ Project Browser ก็ได้ นะครับ เราสามารถ rename ได้นะครับ ก็คือคลิกขวาที่ชื่อชีตแล้วก็ rename นะครับ S101 ตัวนี้เป็น level 1ครับ โอเค ชื่อของชีตก็จะเปลี่ยนเป็น level 1 แล้วก็กระดาษจะเป็น S101 ถามว่าชื่อตรงนี้ มายังไง ก็จะมาจาก manage นะครับ project information นะครับ project name ก็คือเป็นชีตละกัน แล้วก็ client name ก็คือ Tumcivil อ่ะสมมุติผมเติมชีต1ลงไป ตรงนี้ client name เป็น Tumcivil นะครับ กดโอเคนะตรงนี้ พวกนี้ก็คือ family ของ title block นั่นเองนะครับ family ของ title block นั่นเอง โอเค วิธีการนำ view port นะครับ เข้ามาในชีตเนี่ยทำยังไง ถ้าเราคลิกที่ view ที่ต้องการนะฮะ อย่างเช่น level 1 ตัวนี้ผมก็ลากมาเลยครับ กดเมาส์ค้างลากแล้วก็มาวาง นะครับ จากนั้นครับถ้าพวกแท็กต่างๆของ การบอกอะไรต่างๆ สามารถปรับยืดหดได้เห็นไหมฮะ จะมีลูกศร นะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องวิวครับ วิวเนี่ยมันจะค่อนข้างใหญ่ไปนิดนึง ใหญ่ไปนิดนึง เราสามารถ crop view ได้ไหมได้นะครับ ให้คลิกคำสั่ง crop view ครับ แล้วก็ คลิกคำสั่ง crop region visibility นะครับ แล้วลองดับเบิลคลิกเข้าไปดูครับ นะครับ เราจะเห็นเส้น crop region visible นะครับ เราลองคลิกที่เส้นนะฮะ จะเห็น วงกลมนะครับ เราสามารถปรับได้ นะครับ เราสามารถปรับตรงนี้ได้ ตัวนี้คือ crop region นะครับ ตัวนี้คือ crop region เห็นไหมฮะ ถ้าเราเอาตัวนี้เปิดเข้าเปิดออก มันจะโชว์และไม่โชว์นั่นเอง นะครับ สมมุติว่าผม crop เสร็จแล้ว ผมดับเบิลคลิกข้างนอกนะครับ จากนั้นผมคลิกที่ สัญลักษณ์ตรงนี้เพื่อจัดให้มันสวยงามนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่สวยงาม แล้วผมก็คลิก กรอบนอกตัวนี้นะครับ viewport แล้วก็ move ไปยังตำแหน่งที่ต้องการ นะครับ escape แล้วก็จัด view ตัวนี้ใหม่ โอเคไหมครับ ทีนี้วิวตัวนี้มันปรากฏอยู่ให้คลิกเครื่องหมายถูกเข้าไปนะครับ ก็คือกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยจะไม่ถูกแสดง โอเคไหมครับ ประมาณนี้ หาก grid line ตัวนี้ยังเกินอยู่สามารถทำได้ไหม แก้ไขได้ไหม ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ แล้วก็เลือกแก้ไข grid line นะครับ จัดให้ตรงตามให้ได้ตำแหน่งที่สวยงามของหน้ากระดาษ แล้วก็ดับเบิลคลิกออกมา ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการจัดหน้ากระดาษนะครับ หากอยากต้องการเพิ่มชีตก็คลิกขวาแล้วก็ new sheet อีกเช่นเดิมนะครับ แล้วก็เลือก title block ผมจะเอา section เข้ามานะครับ section เข้ามาก็จับลากเข้ามาเหมือนเดิมครับ แล้วก็มาวางตามนี้ ลองกลับไปที่ section นะครับ แล้วลองเปลี่ยนสเกลเป็น1:25ดูนะครับ นี่คือการแบบเปลี่ยนแบบยังไม่ผ่านชีตนะครับ แล้วลองกลับมาดูครับ เห็นไหมครับ หรือเราจะสามารถดับเบิลคลิกตัวนี้แล้วเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เรา ผมก็จัดวิว1:25นะครับ แล้วก็จัดให้สวยงามอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราสามารถดับเบิลคลิกครับ แล้วเราก็สามารถจัดอะไรครับ visibility graphic ครับนะครับ ที่ framing structural framing นะครับ ที่ cut ในส่วนของ pattern นะผมไม่ต้องการโชว์ตัวคอนกรีตก็กดออกไป อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อยู่ที่เราปรับนะครับ VG นะครับ visibility graphic ค่าต่างๆนะลองศึกษาดู ลองเล่นดูนะครับไปกลับมาที่ level 1 ครับ เนื่องจากว่าสัญลักษณ์เนี่ยอาจจะถูกปิดเอาไว้จาก section นะครับ ผมลองกด visibility graphic ครับ annotation catalog ที่ section เราลองแสดงออกมาดู แสดงสัญลักษณ์ section ออกมา เห็นไหมฮะ จะเห็นว่า section 1 นะครับ section 1 ตัวนี้จะอยู่ที่ชีต102 ถ้าเราไปดูชีต101 ก่อน เห็นไหมฮะ section ของคานตัวเนี้ยจะอยู่ที่ชีต102 โปรแกรมจะทำการสร้างลิงก์นะครับของความสัมพันธ์ระหว่างวิวต่างๆ ให้โดยอัตโนมัตินะนี่คือข้อดีของโปรแกรม คลิกขวาครับ ลอง rename อีกครั้งหนึ่งผมอาจจะตั้งชื่อว่า section จากนั้นครับเราอาจจะมีหลาย ๆ ชีตในที่นี้ผมอาจจะมีแค่2ชีตเราจะสามารถปริ้นได้ไหมได้ ไปที่ปุ่ม Revit เราเลือกคำสั่ง print ครับผมต้องการ combine ครับ multiple selection view ตัวนี้ให้เป็น single file เลย นะครับ จากนั้นผมต้องการ print sheet อะไรบ้าง ผมก็เลือกที่ select ตรงนี้นะครับ โดยที่ผมเอา view ออกไปให้เหลือแต่ชีตถ้าต้องการ print view ก็เลือกตรงนี้แล้วก็เลือก view แต่ผมต้องการแค่ชีตเฉยๆก็กด เลือกชีต1ชีต2นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค เขาถามว่าต้องการเซตตัวเนี้ยไว้ใน อนาคตไหมเป็น section ไหม ผมก็ตอบ yes หรือ no ก็ได้แล้วแต่นะครับ ผมอาจจะตอบ yes ไปแล้วก็ตั้งว่าเป็นเซต1กดโอเค นะครับ นี่คือเซต1เนี่ยจะถูกใช้งานนะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเอง เป็น section กรณีที่เราต้องการพิมพ์หลาย ๆ รูปแบบ หรือพิมพ์แยกเป็นเซตเซตก็สามารถเซตไว้ก่อน แล้วก็ นำมาใช้งานตอนหลังได้นะครับเบื้องต้น จากนั้นครับลองกดที่ setting default ดูนะครับ ก็จะมีเรื่องของ 1 ไซส์กระดาษครับ เราก็เลือกเป็น A3 นะครับ paper placement ก็คืออยู่ที่ center นะครับอยู่ที่ center แต่ถ้าต้องการค่า offset ก็สามารถป้อนค่าพวกนี้ได้นะครับ เบื้องต้นเอาไปที่ center ก่อน แล้วก็การซูมก็คือ fit to page เลย ส่วนอื่นก็เลือกเป็น vector นะครับ จากนั้นก็ไม่ได้ปรับตั้งค่าอย่างใดนะครับ กดโอเค นะครับ เบื้องต้นผมขอเลือกเป็น PDF นะครับ เพราะว่าจะเห็นภาพได้ชัดว่าพิมพ์ออกมาแล้วเป็นยังไง แล้วลองกดโอเคเลยครับ เขาก็จะบอกว่า มีการ เลือก 2 view นะครับ view sheet นั่นเองที่ separate file กันอยู่ นะครับ ต้องการ continue ใช่ไหมเรากด yes เลยครับ โปรแกรม PDF ที่ผมเลือกใช้คือ PDF Creator ก็จะปรากฏขึ้นมา แล้วผมก็กด save ครับ ตรงนี้อาจจะเซฟไว้ที่ desktop แล้วกันในชื่ออะไรเลยก็ชื่อนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็กด save นะครับ ทำไมถึงแยกนะครับ อันเนื่องมาจากตัวโปรแกรม PDF นั่นเองนะครับ ไม่ได้เซตให้ combine ไว้ เขาก็จะแยก auto นะครับ มันไม่ได้รวมไว้ จริงๆภาษาถ้าเราเซตไว้ก็คือไฟล์ก็จะรวมกัน แต่นี่คือไม่ได้เซตให้รวมนะครับ ตรงนี้คงไม่ได้กลับไปเซตแล้ว แต่ว่าไฟล์ PDF เนี่ยสามารถ combine รวมด้วยกันได้ นะครับ แต่นี่คือให้เห็นวิธีการนะครับ วิธีการจัดแล้วก็การปริ้น นะครับ ยังไงลองศึกษาการใช้งานดูนะครับผมการจัดชีตแล้วก็การปริ้นนะครับผมรวมถึงเบอร์ปากกาอะไรต่างๆนะครับก็สามารถเซตค่าได้เช่นเดียวกัน นะครับผมขอบคุณครับ